สวัสดีครับ เรื่องราวโจรสลัดนี่เอ่อมันมีเสน่ห์ดึงดูดเรามาตลอดเลยนะครับ ทั้งภาพธงกระโหลกไขว้การผจญภัยอะไรแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ ภาพของอิสรภาพกลางทะเลกว้างไกล
ครับ แต่พอเราได้เอ่อได้อ่านเนื้อหาจากเรื่องเล่าจากโลกโจรสลัด ชีวิตจริงและตำนานเนี่ย ก็พบว่าเฮ้ยความจริงมันอาจจะดิบเถื่อนกว่าที่เราคิดเยอะเหมือนกัน
อืม จริงค่ะ ซับซ้อนกว่าภาพในหนังหรือนิยายมาก
วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันหน่อยครับ ว่าชีวิตจริง ๆ ของคนเหล่านี้เป็นยังไงนะ อะไรผลักดันพวกเขา แล้วใครคือตัวจริงเสียงจริงในยุคทองของโจรสลัด
ค่ะ ภาพจำส่วนใหญ่บางทีมันก็ถูกเสริมแต่งไปเยอะ ความจริงเบื้องหลังนี่ เออน่าทึ่งกว่านั้นมาก โดยเฉพาะเหตุผลที่คนยอมไปเสี่ยงชีวิตเป็นโจรสลัดเนี่ยค่ะ
นั่นสิครับ อะไรคือเหตุผลหลักๆ ครับ ที่ทำให้คนจำนวนมากเลือกเส้นทางนี้ โดยเฉพาะช่วงยุคทองศตวรรษที่ สิบเจ็ด สิบแปด แถบแคริบเบียนที่เราคุ้นเคยกัน
ปัจจัยหลักๆ เลยนะคะ คือความสิ้นหวังค่ะเอ่อลองนึกภาพตามนะคะ ลูกเรือบนเรือพาณิชย์สมัยนั้น แบบว่าถูกกดขี่ใช้งานหนักมาก ค่าจ่ายก็น้อยนิด สภาพการเป็นอยู่ก็แย่
ครับ นึกภาพออกเลย
หรือพวกทหารเรือที่ตกงานหลังสงครามจบ ชีวิตมันเหมือนไม่มีทางเลือกอื่นแล้วค่ะ
อ๋อ ครับ
การเป็นโจรสลัดเนี่ยแม้จะอันตรายสุดๆนะคะ แต่มันก็เหมือนเป็นโอกาสให้หลุดพ้นจากสภาพแบบนั้น หรือบางทีก็หนีจากความอยุติธรรมบนเรือที่เคยอยู่มา
เหมือนการเดิมพันครั้งใหญ่เลยนะครับ ที่ถ้าชนะก็ได้เปลี่ยนชีวิตเลย
ใช่ค่ะ เพราะผลตอบแทนมันสูงมาก ทั้งทองคำสินค้า หรือบางทียึดเรือได้ทั้งลำ
ครับผม
แล้วก็มีอีกกลุ่มที่น่าสนใจนะคะ คือพวก privateers หรือเรือเอกชนที่รัฐเคยจ้างให้ไปปล้นเรือศัตรูในยามสงคราม
อ๋อ พวกที่ได้รับอนุญาตถูกต้อง
ใช่ค่ะ แต่พอสงครามสงบ คนกลุ่มนี้ที่เก่งเรื่องรบทางทะเลอยู่แล้วก็ตกงาน หลายคนเลยหันมาใช้ทักษะเดิมนั่นแหละค่ะ ปล้นเพื่อตัวเอง
กลายเป็นโจรสลัดเต็มตัวไปเลย
ถูกต้องค่ะ เส้นแบ่งมันบางมาก ๆ ระหว่างวีรบุรุษสงครามกับอาชญากรนอกกฎหมาย
โห ฟังดูซับซ้อนจริง ๆ ครับ แล้วชีวิตบนเรือโจรสลัดล่ะครับ คงต่างจากในหนังเยอะเลยสิ ที่เห็นกัปตันนั่งสบาย
โอ้ยคนละเรื่องเลยค่ะ ความจริงคือความแออัดสกปรก ขัดแคลนน้ำจืด อาหารก็เออเน่าเสียได้ง่าย โรคภัยไข้เจ็บนี้เยอะมาก โดยเฉพาะโรคลักปิดลักเปิด
ๆ ที่เกิดจากขาดวิตามินซีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โรคนี้ฆ่าชีวิตลูกเรือไปเยอะมาก แต่แต่ที่น่าแปลกใจมากๆ คือท่ามกลางความโหดร้ายแบบนั้นนะคะ พวกเขากลับสร้างระบบสังคมบนเรือที่เอ่อมีความเป็นประชาธิปไตยสูงกว่าเรืออื่น ๆ ในยุคเดียวกันอีก
จริงเหรอครับ หมายถึงพวกกฎบัตรโจรสลัดหรือ Pirate Code ที่เคยได้ยินมาใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้น่าทึ่งมาก มันเป็นเหมือนข้อตกลงร่วมกันกำหนดการแบ่งปันผลประโยชน์ชัดเจน
แบ่งกันยังไงครับ
ก็ กัปตันหรือนายท้ายอาจจะได้มากกว่านิดหน่อย แต่ลูกเรือส่วนใหญ่จะได้ส่วนแบ่งเท่า ๆกันค่ะ ที่สำคัญคือมีการกำหนดเงินชดเชยให้คนที่บาดเจ็บจากการรบด้วย
โห มีสวัสดิการด้วย
ค่ะ แบบว่าสูญเสียแขนขาหรือตาก็จะได้รับส่วนแบ่งพิเศษไปเลย อันนี้จำเป็นมากนะคะ เพื่อรักษาขวัญกำลังใจลูกเรือ
แล้วเรื่องสิทธิ์มีเสียงนี่จริงไหมครับ
จริงค่ะ ลูกเรือมีสิทธิ์โหวตเลือกกัปตัน หรือแม้แต่ปลดกัปตันได้ถ้าไม่พอใจ แล้วก็ร่วมตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ เช่น จะโจมตีเรือลำไหนดี
โห ไม่น่าเชื่อ
แต่ก็ต้องแลกมากับวินัยที่เข้มงวดมากๆนะคะ ห้ามทะเลาะกันบนเรือ ห้ามขโมยของเพื่อน ห้ามเมาตอนปฏิบัติหน้าที่ โทษนี่ก็มีตั้งแต่เบาๆ คือโดนโบย ไปจนถึงหนักสุดคือปล่อยเกาะเลย
โหดเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ มันคือการสร้างระเบียบเพื่อความอยู่รอดของทุกคน ในสภาวะที่ไม่มีกฎหมายบ้านเมืองคุ้มครอง
ฟังดูเป็นโลกที่เอ่อเต็มไปด้วยความขัดแย้งจริง ๆ นะครับ แล้วถ้าพูดถึงบุคคลที่เป็นตำนานล่ะครับ มีใครเด่นๆบ้าง
ถ้าเอาที่ดัง ๆ เลย คนแรกที่นึกถึงก็คงเป็นหนวดดำ หรือเอ็ดเวิร์ด ทีช
ครับ คนนี้ภาพลักษณ์น่ากลัวมาก ที่ว่าจุดชนวนติดเครา
ใช่ค่ะ ใช้ข่มขวัญศัตรู แล้วก็มีเรือ Queen Anne's Revenge คู่ใจ หรืออย่าง Black Bart Bartholomew Roberts ที่ว่ากันว่าเป็นโจรสลัดที่ประสบความสำเร็จสูงสุดเลย ปล้นเรือไปตั้ง สี่ร้อย กว่าลำ
โหเยอะมาก
แถมบุคลิกก็น่าสนใจนะคะ คือเขาไม่ดื่มเหล้า แล้วก็แต่งตัวดีตลอดเวลา
แปลกดีนะครับสำหรับโจรสลัด
ใช่ค่ะ มันดูขัดแย้งดี เขาโหดเหี้ยมแต่ก็มีระเบียบ เคร่งศาสนาในแบบของเขาเอง หรืออย่างกัปตันคิดที่เรื่องราวน่าสนใจมาก จากนักล่าโจรสลัดกลายเป็นโจรสลัดซะเอง แล้วก็ทิ้งตำนานเรื่องขุมทรัพย์ไว้ให้คนตามหา
ครับผม แล้วมีโจรสลัดผู้หญิงไหมครับ
มีค่ะ ที่ดังๆในโลกตะวันตกก็แอนบอนนี่กับแมรี่รีด
อ๋อสองคนนี้เคยได้ยินชื่อครับ ที่ปลอมเป็นผู้ชาย
ใช่ค่ะ สู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับคาลิโกแจ็คแร็กแฮมเลย แต่ถ้ามองไปทางตะวันออกนะคะ มีคนที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก คือฉิงฉิ
ฉิงฉิ ชื่อไม่คุ้นเลยครับ
เธอเป็นอดีตโสเพณีชาวจีนค่ะ แต่ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำกองเรือธงแดงที่ยิ่งใหญ่มากๆ คุมเรือเป็นพันลำ ลูกเรือเป็นหมื่นๆคน ว่ากันว่า เจ็ดหมื่น คนเลยนะคะ
ฮะเจ็ดหมื่น
ค่ะ ยิ่งใหญ่จนราชสำนักจีนยังต้องยอมเจรจา ขอให้เธอยอมวางมือเลย ถือเป็นผู้หญิงที่มีอำนาจทางทะเลมหาศาลจริง
ไม่ธรรมดาเลยจริงๆครับ สุดยอดมาก แล้วสัญลักษณ์ที่ทุกคนจำได้อย่างธงจอลลี่โรเจอร์ล่ะครับธงกะโหลกไขว้นี่ ความหมายจริง ๆ มันคืออะไร
ๆ หลักเลยมันคือเครื่องมือทางจิตวิทยาค่ะ
จิตวิทยา
ใช่ค่ะ จุดประสงค์หลักคือข่มขวัญให้เรือเป้าหมายเนี่ยยอมจำนนโดยไม่ต้องต่อสู้
อ๋อ ให้กลัวแล้วยอมแพ้ไปเอง
ถูกต้องค่ะ การยอมแพ้หมายถึงไม่ต้องเสียเลือดเนื้อทั้งสองฝ่าย แล้วโจรสลัดก็จะได้ยึดเรือยึดสินค้าโดยที่ของไม่เสียหายมากด้วย มันเหมือนการประกาศเตือนที่ชัดเจนว่ายอมแพ้ซะหรือเจอความตาย
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าชีวิตจริงของโจรสลัดนี่ มันห่างไกลจากภาพโรแมนติกที่เราเห็นเห็นกันเยอะเลยนะครับ มันคือความโหดร้าย การดิ้นรนเอาตัวรอดจริง
ใช่ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย กลุ่มคนที่เหมือนถูกผลักไสออกนอกกฎหมาย กลับสร้างระบบระเบียบโครงสร้างสังคมที่ซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจมากๆขึ้นมา เพื่อความอยู่รอดของตัวเอง
ๆ ครับผม
ถูกต้องค่ะ แม้ความจริงจะเต็มไปด้วยความยากลำบาก อันตรายรอบด้าน แต่ตำนานโจรสลัดในฐานะสัญลักษณ์ของการท้าทายอำนาจ การผจญภัย อิสรภาพเอ่อมันก็ยังคงมีพลังดึงดูดใจเราอยู่เสมอนะคะ เหมือนเป็นภาพสะท้อนความปรารถนาบางอย่างในใจมนุษย์เรา
อืม นั่นสินะครับ ก็น่าคิดนะครับว่า การที่กฎบัตรโจรสลัด ซึ่งมันมีกลิ่นอายประชาธิปไตย การดูแลกันเอง เกิดขึ้นในหมู่คนที่สังคมมองว่าเป็นอาชญากรนอกกฎหมายเนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติพื้นฐานของมนุษย์ หรือความต้องการระเบียบแบบแผนในการอยู่ร่วมกัน แม้จะอยู่ในสภาวะที่ไร้กฎเกณฑ์ที่สุดก็ตาม
ค่ะ น่าคิดต่อจริง ๆ
ครับ ก็ฝากไว้ให้ไปขบคิดกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ